เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยรถผม อย่าตกใจไปของมันต้องมีนี่ก็ต้องใช้ และนี่คือชิ้นที่ผมกำลังจะเปลี่ยน ซึ่งเป็นกระจังหน้าที่ผมสั่งตรงมาจากประเทศมาเลเซียสำหรับสาวกที่ใช้ City และนี่คือการแต่งรถที่ไม่เหมือนใคร ขอแอบโฆษณานิดนึงสำหรับท่านไหนที่สนใจกระจังหน้า คอมเมนต์หรือ inbox มาได้ ผมมีจำหน่ายให้นะครับ เป็นแนวทางการแต่งรถสำหรับ Honda City ตัว All New นะ ไม่ใช่ตัว Minor Change ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมาทำการติดตั้งนะครับผม ใส่เข้าไป บอกเลยว่ากระจังหน้าตัวนี้ Limited Edition มากนะครับสำหรับสาวก City นะครับ ไม่ว่าจะเป็น City Turbo หรือ eHEV เหมือนของผมนะ ก็สามารถใส่ได้และหล่อได้แบบนี้เลย แต่ว่ากระจังหน้าชิ้นนี้ที่ไทยบอกเลยครับไม่มีขายนะฮะผมซื้อมาจากมาเลเซีย ตามจริงโลโก้ eHEV ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ แต่คุณลุงทำการดัดแปลงให้จนใส่ได้ แล้วนี่ก็คือรูปเดิมนะฮะก่อนทำและนี่คือหลังทำนะครับโอ้โหหล่อเท่เลยนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ บอกเลยว่าในจังหวัดอุบลมีคันผมคันเดียวแน่นอนนะฮะ